สมศักดิ์แย้ม 17 มีนาคมนี้ รู้แน่จะไปอยู่พรรคไหน ภายหลังจากที่นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เดินทางไปเป็นประธานโครงการสร้างการรับรู้ และการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ภาคเหนือตอนล่าง โดยนายสมศักดิ์ได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน โดยผู้สื่อข่าวถามว่าโครงการโคล้านตัวจะผลักดันเป็นนโยบายหาเสียงหรือไม่นายสมศักดิ์ตอบว่าตนไม่รู้ว่าเรื่องนี้พรรคการเมืองใดจะมีนโยบายบ้าง แต่เท่าที่เห็นก็มีแล้ว2พรรคใหญ่ที่มีนโยบายในลักษณะนี้ ซึ่งตนดีใจที่พรรคการเมืองให้ความสนใจและเห็นความสำคัญเรื่องนี้ เพราะจะเป็นการส่งเสริมการเสริมรายได้ให้กับเกษตรกร เมื่อถามว่าแกนนำกลุ่มสามมิตรจะย้ายกลับพรรคเก่าหรือไม่ เพราะมีผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยหลายคนเข้าร่วมงานนี้ นายสมศักดิ์กล่าวว่าหลายคนสามารถเดินทางมารับฟังได้ เพราะไม่ได้จำกัดเป็นเรื่องเปิดเผยและเป็นงานเพื่อส่วนรวม เพื่อให้ทุกคนช่วยกันป้องกันและปราบปรามยาเสพติด และให้เกิดความเข้าใจอย่างแท้จริง เพื่อบูรณาการร่วมกันในการทำงาน เมื่อถามว่าจะประกาศเข้าร่วมกับพรรคเพื่อไทยเมื่อไหร่ นายสมศักดิ์กล่าวว่าเมื่อถึงเวลาตนจะพูดเองแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาเพราะยังเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอยู่ เราต้องให้เกียรติการเมืองด้วยกัน ล่าสุดวันนี้ 15 มีนาคม 2566 ที่เรือนจำจังหวัดพิจิตร นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ให้สัมภาษณ์ภายหลังตรวจเยี่ยมเรือนจำ และมอบนโยบายว่ารัฐบาลกำลังจะหมดวาระ ซึ่งตนก็คงจะไปอยู่พรรคใหม่ แต่นโยบายต่างๆที่ตนให้ไว้ก็คงจะดำเนินต่อไป แต่ตนจะไปพรรคไหนนั้นในวันที่ 17 มีนาคมนี้ เวลา 14 นาฬิกา ที่ร้านกินเส้นจังหวัดนนทบุรี ตนจะจัดแถลงข่าวให้ทราบอีกครั้ง เพราะวันนี้ดินฟ้าอากาศเปลี่ยน เราก็ต้องดำเนินการให้เข้ากับสภาพอากาศ โดยขอให้ทุกท่านรอติดตาม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand